16 ตุลาคม 64 ประชุมครม.รอบหน้า มีลุ้นแจกเพิ่ม 3,000 บาท ลุ้นได้เป็นเงินสด เราชนะม33เรารักกันมีแจกเพิ่มไหม เราไม่ทิ้งกันชิมช็อปใช้มีอีกไหม มีเยียวยาโครงการอื่นเพิ่มไหมครับ วันนี้วันที่ 16 ตุลาคม 64 ครับสำหรับการประชุมครม.รอบหน้านะครับ ตอนนี้เนี่ยก็มีลุ้นเพิ่มเติมครับว่าจะมีการแจกเพิ่มเงิน 3,000 บาท และลุ้นได้เป็นเงินสดด้วย เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังทั้งหมดในคลิปนี้ทั้งหมดนี้เลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็มีกระแสข่าวหลายๆอย่างมามากมายครับ เริ่มที่เรื่องแรกกันก่อนแล้วประชุมครม.รอบหน้าครับ ก็คือในใกล้ๆนี้ครับก็คือใน สัปดาห์หน้านะครับ สัปดาห์หน้าก็จะตรงกับ ใกล้ๆเลยเร็วๆนี้ก็คือจะตรงกับวันอังคารนะครับผมนะวันอังคารนะก็จะมีการประชุมครม.นะรอบหน้าเนี่ยก็เรามาลุ้นกันครับว่าจะมีการแจกเพิ่ม 3,000 บาทนะครับ ซึ่งตอนนี้แนวโน้มเนี่ยจะทิศทาง จะมี 2 ทิศทาง ทิศทางแรกคือเป็นโครงการใหม่เลยก็คือโครงการที่เปิดชื่อใหม่ ไม่ใช่อาจจะไม่ใช่เราชนะแล้วอาจจะไม่ใช่ชื่ออะไรต่างๆม3มาละกันอะไรเงี้ยอาจจะเป็นชื่อใหม่อีกชื่อหนึ่งมา อันนี้คือแนวทางที่ 1 แนวทางที่ 2 คือเป็นโครงการชื่อเดิม และมีแนวโน้มว่าจะ เป็นโครงการนะ คนละครึ่ง ซึ่งจะเรียกว่าคนละครึ่งเฟส 4 ก็ได้ หรือว่าจะเรียกว่าคนละครึ่งเฟส 3 และเพิ่ม ยอดเงินเพิ่มเงินเข้าไปอีก 3,000 แบบนี้ก็ได้ ซึ่ง2ทิศทางนี้เราจะต้องลุ้นกันในครม.สัปดาห์หน้านะครับ ที่จะถึงนี้เรามาลุ้นกันว่าจะมีแนวโน้มอย่างไรมีอะไรที่จะมาบ้างนะครับ ก็ลุ้นกันอยู่2อย่างแหละว่าจะมีโครงการใหม่ไหมหรือว่าจะเป็นคนละครึ่งในเฟสที่4นะครับหรือว่าเพิ่มเงินให้คนละครึ่งเฟส3 3,000 บาทนั่นเองครับ ต่อมาครับวันนี้ก็มีช่วงนี้นะครับกระแสข่าวก็ เอาข่าวเรื่องราวเก่าๆไม่ว่าจะเราชนะม.33มารักกันเนี่ยกลับมาเล่นใหม่นะครับถ้าคุณเปิดดูกระแสข่าวเนี่ยตอนนี้เนี่ย มีข่าวในเรื่องของเราชนะม.33มารักกัน เยอะมากนะครับดังนั้นครับเราชนะม.33มารักกันเนี่ยข้อมูลวันนี้นะครับมีการแจกเพิ่ม หรือเปล่า ก็ต้องบอกตามตรงเลยครับสำหรับข้อมูลวันนี้นะครับเราชนะกับม.33มารักกันคุณอยากจะรู้ใช่ไหมว่าแจกเพิ่มไหม ใครทุกคนนะที่เคยใช้เราชนะและม.33มารักกันโดยเฉพาะคนที่อยู่ในแอปเป่าตังนะครับผมแนะนำ2วิธี วิธีแรกครับคือคุณเปิดแอปเป่าตังคุณขึ้นมาแล้วใส่พิน6หลักเข้าไปใน G Wallet แล้วคุณจะเห็นนะครับหน้า G Wallet เนี่ยจะเป็นหน้าที่บ่งบอกว่าตอนปัจจุบันนี้มีโครงการอะไรอยู่บ้างถ้าตอนนี้ครับคุณเข้าไปในหน้า G Wallet แล้วค้นพบว่ามีโครงการคนละครึ่ง ยิ่งใช้ยิ่งได้นะครับเราเที่ยวด้วยกันทัวร์เที่ยวไทยนะครับ ถ้าคุณค้นพบแบบนั้น แสดงว่าตอนนี้ก็มีโครงการเท่านั้น แต่ถ้าเกิดคุณเข้าไปแล้วเจอเราชนะม33เรารักกันอยู่ในหน้านั้นนะครับ ก็แสดงว่ามีโครงการเราชนะกับม33เรารักกัน อันนี้คือวิธีเช็คแบบง่ายๆไวๆ และวิธีที่2คือคุณเข้าไปเช็คโดยเข้าไปที่เว็บไซต์ของโครงการนั้นๆ อย่างเช่นเราชนะลองเข้าไปเว็บไซต์เราชนะ .com ดูว่าเว็บไซต์มีความอัปเดตอย่างไร เป็นข้อมูลเก่าไหม ถ้าเป็นข้อมูลในวันเก่าๆอยู่ ไม่มีแจกแน่นอนม3เรารักกันถ้าเป็นข้อมูลเข้าไปเว็บไซต์ยังเป็นข้อมูลเก่าอยู่ของแจกรอบที่แล้ว ก็แสดงว่าไม่มีนะครับ ดังนั้นครับ คุณสามารถไปเช็คได้ด้วยตัวเองนะครับ จะไปเช็คดูก็ได้ว่ามีหรือเปล่า แต่ถ้า คุณอยากจะให้ผมเช็คให้ผมก็เช็คมาเรียบร้อยครับสำหรับเราชนะเนี่ยม3เรารักกันเราชนะก่อนแล้วกันเราชนะเนี่ยตอนนี้ถ้าคุณเข้าไปในเว็บไซต์หรือเข้าไปทุกอย่างก็ข้อมูลยังไม่มีการอัปเดตนะครับ ดังนั้นเนี่ยโดยเฉพาะผมลอง test โดยการเข้าไปในแอปเป๋าตัง G Wallet โครงการ ใน G Wallet นะครับก็จะมีโครงการภาครัฐต่างๆ ในนั้นเนี่ยยังไม่มีโครงการเราชนะครับ แล้วไม่พอในนั้นก็ยังไม่มีโครงการม33เรารักกันดังนั้นครับ เราชนะยังไม่มีการแจกเงินเพิ่มม33เรารักกันยังไม่มีการแจกเงินเพิ่ม ที่คุณได้รู้ข่าวอาจจะเป็น ข่าวที่เขามาทำเป็นข่าวไม่จริงนะครับ ก็เป็นข่าวที่เอามา หลอกให้คุณไปดูนะครับ ก็ตรงนี้ก็ต้องตรวจสอบให้ดีๆนะครับว่า เป็นยังไงนะฮะว่าจะมียังไงแบบไหน ดูให้ดีๆด้วยครับ แล้วต่อมาครับเราไม่ทิ้งการชิมช็อปใช้จะมีอีกไหมนะครับ วิธีการตรวจสอบเราไม่ทิ้งการชิมช็อปใช้เนี่ย ถ้าคุณจำได้ต้องอย่ายุคชิมช็อปใช้ ชิมช็อปใช้เนี่ยก็คือคนที่จะสามารถได้โครงการชิมช็อปใช้ได้นะครับ มีคือคนที่ ก็คือเขาช่วยให้ใช้จ่ายนะครับ แต่ว่าจะได้ก็ต้องลงทะเบียนได้นะครับ แล้วก็จะได้เงิน ถามว่าชิมช็อปใช้กับเราไม่ทิ้งกัน ต่างกันตรงไหน เราไม่ทิ้งกันก็ต้องลงทะเบียนนะครับ แต่เวลาให้เนี่ยให้เป็นโอนเป็นเงินสดเข้าบัญชีเลย แต่ชิมช็อปใช้เนี่ยก็คือให้ในใช้ในแอปเป๋าตัง วิธีการจะดูเอาชิมช็อปใช้ก่อนชิมช็อปใช้เนี่ยก็คือดูในแอปเป๋าตังเหมือนกันเหมือนกับโครงการเราชนะกับม.33 รักกันเมื่อกี้ที่ผมเล่าให้ฟัง คุณเข้าไปในแอปเป๋าตังแล้วมีชิมช็อปใช้ไหมถ้ามีก็คือมี ถ้าไม่มีก็คือไม่มีในเวลานี้ครับ ส่วนเราไม่ทิ้งกันนะครับ จะรู้ได้ยังไงว่ามี คุณลองเข้าไปเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันดูครับ แล้วคุณจะค้นพบว่า ข้อมูลนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยในเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน บางคนก็เข้าไม่ได้ด้วยซ้ำ บางคนก็เข้าไปข้อมูลเป็นข้อมูลเก่าของที่จ่ายในรอบนั้นนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ทำให้บ่งบอกเลยว่าเราไม่ทิ้งกัน ไม่มีโอกาสกลับมาในช่วงวันนี้แน่นอนนะครับ หรืออาจจะมีแต่ว่าไม่ใช่วันนี้ อาจจะเป็นวันไหนก็ไม่แน่เหมือนกัน ดังนั้นเราไม่ทิ้งการชิมช็อปใช้มีอีกไหมก็ยังไม่มีนะครับดังนั้นคำถามต่อมาก็คือจะต้องมีคำถามว่าแล้วมีเยียวยาโครงการอื่นเพิ่มอีกไหม ถ้ามีเนี่ยจะเป็นโครงการอะไรที่ผมบอกไปต้นคลิปเลยนะครับ ก็ตอนนี้เราลุ้นเข้ามีลุ้นเข้าครม.นะครับภายในสัปดาห์หน้า ถ้าครม.ออกมาแล้วนะครับมติออกมานะครับก็จะมีการกำหนดวันโอนเงินให้นะครับสำหรับโครงการอันดับแรกก็จะกำหนดชื่อโครงการอาจจะเป็นโครงการใหม่ชื่อใหม่ ที่ให้เงินหรือเป็นโครงการคนละครึ่งในเฟส3เพิ่มเงินหรือเป็นคนละครึ่งในเฟสที่4ที่ให้ใช้ในต้นปีหน้าที่ต่อเนื่องไปนะครับซึ่งให้เงิน 3,000 บาทอันนั้นต้องติดตามหรือว่าจะให้มากกว่า 3,000 ก็เป็นไปได้มีความเกิดขึ้นได้หรือน้อยกว่า 3,000 ก็เกิดขึ้นได้หรือจะเป็นโครงการรูปแบบใหม่ๆเลยที่ เดี๋ยวเขาคิดค้นกันมานะครับตอนนี้ก็ทางคนที่ดูแลนะครับกระทรวงการคลังนะครับก็กำลังคิดค้นโครงการดีๆเพื่อเราทุกท่านอยู่นะครับ เราก็ รอลุ้นกันครับว่าจะมีไม่มีอะไรโครงการไหนอย่างไรนะครับและนี่ก็คือข้อมูลในวันที่16ตุลาคม64นะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ผมอัปเดต ไม่มีเรื่องอะไรใหม่มากนะครับก็มีเรื่องของประชุมครม.ที่ต้องติดตามแต่สำคัญก็คือมีเรื่องที่ต้องติดตามกันนะครับว่า จะต้องติดตามอะไรอย่างไรแบบไหนนะครับหลักๆแล้วเนี่ยก็คือเราลุ้นโครงการใหม่กันเพราะว่าหลายท่านเนี่ยโครงการเก่าๆไม่ว่าจะม33 39 40หลายท่านก็ได้กันไปแล้วนะครับ หลายท่านที่ยังไม่ได้ก็ผมก็บอกวิธีการหลายๆคลิปนะครับไปทบทวนสิทธิ์ไปนู่นนี่นั่นนะครับแล้วคุณก็จะได้เงินเอง ขอให้คุณอยู่ในเกณฑ์ที่ผมเคยพูดหลายคลิปนะครับคุณก็สามารถได้เงินนั่นเองนะครับตรงนี้ส่วนนี้เนี่ย ถ้าคุณตามผมตลอดคุณรู้อยู่แล้วล่ะครับว่าผมพูดอะไรนะครับบอกว่าใครจะได้บ้างนะครับ ก็ลองไปดูนะครับสำหรับม33 39 40อะไรอย่างนี้เลยท่านนะครับที่ยังไม่ได้เงินนะ ผมก็มีรวบรวมมาให้ครับว่า คุณต้องมีอะไรบ้างถึงจะได้เงินนะเดี๋ยวดูหลังวิดีโอนี้ได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมและเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ